ขอบคุณที่มา ร่วมโครงการความรู้สู่ประชาชนวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราติดภาวะโควิดนะครับ ก็เลยทางทีมโรงพยาบาลตากสินก็เลยมีไอเดียที่จะ สอนประชาชนทางออนไลน์ด้วยทาง ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ วันนี้หัวข้อเรื่องนะครับก็จะเกี่ยวกับว่าทำยังไงนะครับให้ห่างไกลโรคอ้วนนะครับโรคอ้วนเป็นภาวะที่เป็นภัยเงียบนะครับที่ซ่อนอยู่ในคนทั่วโลกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า จุดประสงค์ในการบรรยายนะครับก็คือ ความชุกนะฮะของโรคอ้วนในคนไทยนี่มันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าเราเป็นคนอ้วนนะครับ แล้วก็ การรักษาโรคอ้วนเนี่ยมีทั้งการรักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด แล้วก็ผ่าตัด แล้วเมื่อไหร่ที่เราถึงเกณฑ์ที่จะต้องมาผ่าตัดแล้วนะครับ ขั้นต้นเนี่ยคนอ้วนก็จะบอกว่า อย่าเรียกข้าว่าอ้วนเรียกว่าสารอาหารครบถ้วนดีกว่านะฮะก็เป็นการที่พยายามที่จะหลอกตัวเองว่าเอ้ยโอเคฉันยังไม่อ้วนนะครับ หรือว่าไม่ได้อ้วนนะแค่ทำให้ง่ายต่อการมองเห็นนะครับ จะเห็นว่า เปอร์เซ็นต์ของ อันนี้ในประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่ามันเป็น double ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ปี 10 กว่าปีก่อนนะครับ ความชุกของคนอ้วนเนี่ยในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับปี 2015 จะเห็นว่าผู้ชาย 35% เนี่ย น้ำหนักเกินเกณฑ์นะครับ ผู้หญิง 44% ก็น้ำหนักเกินเกณฑ์นะครับ ผู้ป่วยอ้วนในประเทศไทยนะครับเขาประเมินว่าถึง 16 ล้านคนนะครับ แล้วอ้วนลงพุงมันมีปัญหาอะไรนะครับ จะเห็นว่าโรคสารพัดโรคซ่อนอยู่โรคหัวใจนะครับโรคไตนะครับนิ่วถุงน้ำดีความดันโลหิตสูงนะครับ ส่วนใหญ่ในคนกรุงเทพจะ มีโรคอ้วนมากกว่า เพราะว่าพฤติกรรมการกินนะฮะกินอาหารฟาสต์ฟู้ดพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะมีไขมันความดันเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจ ถ้าเราปล่อยให้โรคอ้วนนี้สะสมอยู่กับเราไปตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาที่เราต้องมาลดความอ้วนกันนะครับ เรามาดูใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่อันดับ2นะฮะน่ากลัวไหมครับ อันดับแรกคือมาเลเซีย อันดับ2นี่ก็คือไทยแลนด์นะครับ ในระดับเอเชียเราก็อยู่อันดับ3นะฮะรองจากมาเลเซียกับมาลดีฟนะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสียของโรคอ้วนเนี่ยจะทำให้เกิดส่วนใหญ่จะเกิดแน่ๆนะครับโรคเบาหวานไขมันความดันนะครับ จะมี ผู้ป่วยที่มารักษานะครับ จะเห็นว่ามีโรคนี้สะสมมาตลอด บางคนต้องฉีดอินซูลินนะฮะวันละ70 unit อยู่ตลอดเวลา เพื่อลดน้ำตาลลงแต่สุดท้ายไตก็จะสุดท้ายก็ไม่ดีนะครับเพราะต้นเหตุมาจากโรคอ้วนนะครับบางท่านเนี่ย อ้วนหนักสมมุติ160กิโลเนี่ย แค่คุยไม่กี่ประโยคก็เหนื่อยแล้วทำงานไม่ได้นะฮะตกงานก็มีผลต่อครอบครัวนะครับแล้วก็เสียชีวิตเร็วกว่ากำหนดเพราะว่ามีโรคต่างๆมากมายนะครับคุณภาพชีวิตก็จะไม่ดีที่สำคัญก็คือค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ในต่างประเทศเขามีประเมินแล้วนะครับว่า คนที่เป็นโรคอ้วนบวกกับเบาหวานไขมันเนี่ย ต้องใช้ยาไปปริมาณเท่าไหร่ต่อปีนะฮะเยอะมากนะครับ
ขอเชิญผู้มีชื่อเข้ารับการอบรม
เนี่ยฮะโรค
เรื่อง
สารพัดโรคเลยฮะ
การพัฒนาองค์กรเพื่อพัฒนาคุณภาพ
นะฮะ เมื่อไหร่เราจะบอกว่าคนนี้อ้วนคนนี้ผอมปัจจุบัน
การ และ ประสิทธิภาพ
มาตรฐานก็คือยังใช้ดัชนีมวลกายนะครับปกติคนเราเนี่ยควรจะอยู่ไม่เกิน
โดยจะศึกษาใน ประชุม ณห้องประชุมชั้น
25 นะครับ
โปรดทราบ
ถ้า
ขอเชิญผู้มีชื่อเข้ารับการอบรม
เกิน 25 นี่คือท้วมระยะสุดท้ายแล้วฮะ
เรื่อง
เริ่มจะอ้วนแล้ว
การพัฒนาองค์กร
โรคอ้วนก็คือ
เพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน
ไอ้
จากภาวะเศรษฐกิจ
น้ำดัชนีมวลกายเกิน 30 ขึ้นมาแล้ว
และ ในวันนี้เวลา
นะครับ
13 นาฬิกา ณ ห้องประชุม
มันยากใช่ไหมว่าคำนวณยังไงดัชนีมวลกายเรามีตารางให้ฮะทุกท่านดูได้นะครับเช่น ถ้าสูง160ถ้าเกิน64กิโล ก็คือเกินเกณฑ์ละ BMI ก็26นะครับถ้าสูง170หนัก101กิโล ดัชนีมวลกายก็35ละ งั้นทุกท่านถ่ายอันนี้ไปได้นะฮะไม่ต้องคำนวณคือสามารถที่จะใช้ตารางนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่า ดัชนีมวลกายเป็นตัวบอกคร่าวๆนะครับว่าใครอ้วนใครผอมแต่ท่านดู2คนนี้ฮะ ดัชนีมวลความสูงเท่ากันน้ำหนักเท่ากันดัชนีมวลกายเท่ากัน แต่อยากเป็นคนไหนฮะ ซ้ายหรือขวาฮะ อยากเป็นคนซ้ายนะครับเพราะว่าการใช้ดัชนีมวลกายคือน้ำหนักทั้งหมด ซึ่งเราบอกไม่ได้ว่าเป็นน้ำหนักจากกล้ามเนื้อน้ำหนักจากไขมันหรือเปล่าเราก็เลยมีเครื่อง ตัวนี้เลยตัวนี้ฮะ อันนี้คือที่โรงพยาบาลตากสินมีที่ตรวจเนี่ยครับว่าสามารถแยกแยะได้นะครับว่า ไขมันของท่านกี่กิโลโปรตีนกล้ามเนื้อของท่านกี่กิโลนะครับอันนี้เป็นคนไข้รายหนึ่งยกตัวอย่างบอกว่าผมไม่เห็นอ้วนเลยน้ำหนัก118กิโลแต่พอมาวัด body composition เครื่องนี้จะเห็นว่า น้ำหนักที่เป็นไขมันเนี่ยปกติในอายุเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ความสูงเท่านี้เนี่ยปกติไม่ควรเกิน14กิโลตัวน้ำหนักตัวไขมันเลยนะแต่คนไข้รายนี้มีไขมัน57กิโล เกินไปเกือบ40กว่ากิโลเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้จะเป็นตัวบอกได้ว่าน้ำหนักของคุณเนี่ยที่เกินเนี่ยเป็นไขมันหรือกล้ามเนื้อนะครับ ฉะนั้นเราต้องการลดไขมันนะฮะถึงแม้น้ำหนักจะใกล้เคียงเดิมแต่ให้มีกล้ามเนื้อมากกว่าไขมันนะครับเราต้องการแบบนี้ฮะ ต้องการให้มีกล้ามเนื้อไขมันลงพุงให้น้อยนะครับ ถ้าทุกคนจะเห็นภาพนี้เลยฮะอันนี้เป็นMRI ที่เห็นว่าคนที่น้ำหนัก เยอะอันนี้เกือบ125กิโลกรัมอันนี้หนักประมาณ60กิโลกรัมจะเห็นว่าที่เรากลัวเนี่ยไม่ใช่ไขมัน ด้านนอกอย่างเดียว เห็นหัวใจไหมฮะ เห็นตับไหมครับ มีไขมันพอกตับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไขมันที่พอกตับนานๆเนี่ยจะทำให้ ตับเนี่ยแข็งแล้วก็เป็นตับอักเสบแล้วก็เป็นมะเร็งได้นะครับ อันนี้คือของจริงก็คือสุดท้ายคนไข้ต้องเปลี่ยนถ่ายหัวใจที่อเมริกานี่เปลี่ยนถ่ายหัวใจเยอะเพราะไขมันเห็นไหมฮะไปพอกหัวใจพอกอวัยวะภายในทั้งหมดนะครับซึ่ง เครื่องอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจได้ว่าไขมันที่อยู่ด้านในเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ การรักษาเนี่ยมีหลายวิธีการรักษาทั้งทางยาและทางผ่าตัดถ้าผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เนี่ยจะเห็นว่าการผ่าตัดรักษาโรคอ้วนเนี่ยสามารถลดน้ำตาลสะสมได้ดีกว่าการ รักษาด้วยยานะครับ หลังจากผ่าตัดน้ำหนักก็จะลงอย่างนี้นะฮะลงเป็นระยะภายใน6เดือนก็จะลงไปเยอะนะครับ ทั้งน้ำหนักนะฮะอันนี้คือกราฟอันนี้คือหลังผ่าตัดน้ำหนักทั้งน้ำตาลสะสมการผ่าตัดทำให้น้ำหนักลงนะฮะน้ำตาลที่เป็นเบาหวานลงนะครับ รวมทั้งความดันโลหิตสูงไขมันต่างๆทุกอย่างลงมาปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ดีที่สุดก็คือการที่เราจะ ไม่เป็นโรคอ้วนนะครับจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้จะมีฝ่ายโภชนาการแล้วก็ฝ่ายนักกายภาพมาสอนนะครับทั้งคนที่อ้วนแล้วหรือยังไม่อ้วนนะครับโชคดีคือในคนไทยเนี่ยมีอาหารที่แคลอรี่ต่ำเยอะมากนะครับอย่างเช่นอันนี้นะฮะ แกงจืดเต้าหู้หมูสับถ้าเราทำก็แค่80กิโลแคลอรี่นะฮะโดยปกติเนี่ยคนที่ยังไม่อ้วนอย่างผู้ชายเนี่ยสามารถกินได้ถึง 1,800 แคลอรี่ 2,000 แคลอรี่ในผู้หญิงก็ 1,500 1,800 ประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ที่คุณน้ำหนักเกินเกณฑ์แล้วเนี่ยแคลอรี่ก็ไม่ควรเกิน 1,000 ประมาณนี้ครับแคลอรี่ฉะนั้นเราต้องมาจด คำนวณแคลอรี่ด้วยนะครับ อันนี้น้ำ อย่างเช่นน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยนะครับแคลอรี่แค่55เองเราก็ทำเองที่บ้านได้อย่างนี้นะครับ อย่างลาบต่างๆลาบเห็ดก็95กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับแกงจืดมะระยัดไส้หมูก็แค่90แคลอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เป็นกลุ่มอาหารที่แคลอรี่ต่ำที่มีในประเทศไทยที่เราทานได้ ทุกท่านทานไหมครับน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่งคิดว่า ทานหนึ่งกระป๋องต้องวิ่งกี่กิโล เพราะว่าส่วนใหญ่ที่คนไข้ที่มาหาผมก็จะบอกว่า ทานอาหารไม่ได้เยอะเลยนะฮะทำไมน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นผมก็จะมายกตัวอย่างว่า น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋อง ถ้าเรากินวันตอนนี้ปุ๊บ เราต้องวิ่งกี่กิโลถึงจะเผาผลาญแคลอรี่ที่เรากินไปอันนี้ได้เราต้องวิ่งเกือบ2กิโลนะครับท่านทำอย่างนี้หรือเปล่าถ้าไม่ทำ น้ำตาลนะฮะ ทั้งหมดมันก็จะสะสมในตัวสุดท้ายก็เลยจะอ้วนนะครับ ทุกท่านเคยทานไหมฮะช็อกโกแลตเล็กๆแค่นี้ ที่เป็นของขวัญปีใหม่อะครับกิน2ก้อนเท่ากับต้องวิ่ง2กิโลกว่า ทุกคนถอนหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆกินเป็นถาดอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไม่ได้วิ่งเลยอ่ะมันก็สะสมในตัวนะฮะ แฮมเบอร์อย่างเบอร์เกอร์นะครับขึ้นอยู่กับชนิดเลยเบอร์เกอร์นะครับ เฉลี่ยต้องวิ่ง1แฮมเบอร์เกอร์ต้องวิ่ง4กิโลเห็นไหมฮะดังนั้นการกินอาหารสำคัญมากในการที่ เราจะอ้วนหรือไม่อ้วนฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมีอาหารมาที่เป็น low calorie มาเยอะแยะเลยนะครับ อย่างอันนี้ครับต้องวิ่งเกือบถึง12กิโล นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครทานทั้งหมดนี่ผมว่าเดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านนะครับถึงจะ burn พลังงานได้หมด ออกกำลังกายก็มีเดี๋ยวมีนักกายภาพมาสอนนะครับว่าออกกำลังกายยังไงให้ลดความอ้วนนะครับโดยเฉพาะคนที่อ้วนแล้วนะครับจะมีท่าออกกำลังกายยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนออกกำลังกายหายาก ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น เราทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ยทำยังไงก็ไม่ลงอันนี้ก็จะมาถึงผมละ เพราะฉะนั้นด่านแรกถ้าทุกท่านยังไม่ได้อ้วนมากเนี่ยสามารถที่จะคุมอาหารนะฮะพยายามอย่ารับประทานยาที่ ลดความอ้วนเพราะบางทีเนี่ยมันจะมีไทรอยด์ฮอร์โมนมียาระบายอยู่สุดท้ายมันจะลงฮะลงประมาณไม่6เดือนสุดท้ายจะขึ้นมาโยโย่มากกว่าซึ่งอันตรายนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับออกกำลังกายยังไงแล้ว ก็ไม่ไหวนะครับเราก็มีวิธีฮะปัจจุบันเป็นมาตรฐานทั่วโลกนะครับคือการเจาะรูเล็กๆนะฮะ 5-6 รูนะครับเพื่อเข้าไปลดขนาดกระเพาะนะครับ เรามีอุปกรณ์อย่างนี้นะครับ อันนี้คือกระเพาะนะฮะ อันนี้คือกระเพาะ อันนี้คือกระเพาะนะครับมันจะใหญ่อย่างนี้มันจะจุได้ หลายหลายลิตรเลยนะฮะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็มีเทคนิคนะฮะเจาะรูใช้อุปกรณ์เดี๋ยวจะโชว์นี่อุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ผ่าตัด ที่สามารถ เนี่ยฮะ ใส่เข้าไปในช่องเล็กๆประมาณ1เซนติเมตรเข้าไปในท้องคนไข้ แล้วก็อ้าปากแล้วก็สามารถที่จะตัด อย่างนี้อันนี้สามารถที่จะงออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะตัด กระเพาะ เนี่ยฮะ เหมือนตัวแม็กนะครับตัดแล้วก็ต่อไปในทีเดียว เนี่ยฮะ สามารถที่ตัด แล้วก็อันนี้ตัดเรียบร้อยนะฮะตัดแล้วก็ต่อไปในทีเดียว เนี่ยฮะเสร็จละ งั้นทุกท่านจะดูได้นะครับ อันนี้ฮะส่งต่อดูได้นะฮะ ตัดและต่อในทีเดียวนะฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นพอสุดท้ายแล้วเนี่ย กระเพาะจากที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเหลือ แค่นี้ กระเพาะก็จะเล็กลงก็เป็นตัวที่ จำกัดการกินของเรานะฮะ แต่การผ่าตัดนี้ไม่ได้เพื่อความสวยงามมันเพื่อลดโรคเมตาบอลิกหรือโรคเบาหวานไขมันพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา จะเห็นว่าถ้าคนไข้ที่ ผ่าตัดลดขนาดกระเพาะแบบนี้แล้วยังทานน้ำหวานลงไปน้ำหวานก็จะลงไปได้ครับ มันก็จะไม่ลงน้ำหนักก็จะไม่ลงเพราะฉะนั้นก่อนที่จะผ่าตัดต้องทำความเข้าใจว่าผ่าตัดลดขนาดกระเพาะมีหลายแบบ แบบนี้มันเป็นแบบที่ลดขนาดกระเพาะนะครับ 80% เนี่ยของกระเพาะจะออกไปเลยนะฮะตัดแบบเมื่อกี้นะครับ 80 จะออกไปเลย จะออกไปจะเหลือแค่ประมาณ 20%